ไม่ใช่เอาปืนธรรมดาไปนะครับปืนลูกโม่ปืนอะไรไปแล้วก็ไปซ้อม ช่วงนี้ลมแรงใช้คำว่าลมแรง ก็ไม่ต้องซ้อมลักซ้อมยิงหนังกระติกไปก่อนดีกว่าไอ้นักกีฬามึงก็ไม่ใช่ทีมชาติหรอกมาเนี่ยนะซ้อมยิงธนูซ้อมยิงหนังกระติกไปก่อนเถอะ แต่ถ้าจะเป็นนักกีฬาจริงๆก็เอาปืนไปฝากเลยเขาออกระเบียบข้อบังคับมาแล้วว่าให้อาวุธปืนเนี่ยไปฝากที่สมาคม หรือสนามยิงปืนนั้นแต่เราก็เป็นห่วงอีกแหละกลัวอาวุธปืนจะหายไง กลัวอาวุธปืนจะหายนะครับกลัวอาวุธปืนจะหาย มา ผมเองอย่างนี้ครับ เอฟ ซี ครับผมเนี่ยหนึ่งไม่ได้เล่นการเมือง ไม่ได้ความมีความประสงค์ที่จะ หาเสียง นะครับ สองเป็นข้าราชการเกษียณไปแล้วไม่ได้มียศมีตำแหน่งไม่ได้มีหน้าที่ประชาสัมพันธ์อะไรให้ใครอย่างไง สามออกมาไลฟ์นี่ก็ ใครไปทำ YouTube ไปทำ TikTok ผมก็ไม่มีรายได้ นะครับแล้วก็ไม่มีความกระสันจะไปออกช่องนั้นช่องนี้นะครับ ที่ไปเนี่ยเพราะความเกรงใจ ไปเพราะความเกรงใจนะครับ ผมมีหน้าที่ต้องประชุมไง จันทร์ถึงศุกร์ก็ต้องมีหน้าที่ประชุมนะครับมาเนี่ย ตลอดชีวิตรับราชการก็ไม่เคยได้ง้อนักข่าวอะไรฮะ ไม่เคยให้เงินนักข่าวใครอยากได้ข่าวก็ไปกับผม นะครับไม่ต้องเอาเงินเลี้ยงนะ อดก็อดกันไปก็ไปด้วยกันไปตามล่าคนร้ายเนี่ยยังมีปืนแจกนักข่าวเลยมึงช่วยกูด้วยถึงเป็นตำรวจคนหนึ่ง <laughs> มาอย่างเงี้ยนะถามนักข่าวการบุรีได้นะครับ แล้วก็ คือถ้าคนเราเนี่ยถ้ามีจรรยาบรรณแล้วก็มีสามัญสำนึกเนี่ย มันก็น่าจะรู้ว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูดนะครับท่านอาจจะโกรธผม เรื่องไปตามไอ้แป้งนาโนด อ่านข่าวพูดกูจนมึนหัวหมด เหมาะที่จะไปเชียร์เรือแข่งมากกว่านะ มันก็ต้องวิเคราะห์ข่าวไปในทางที่ถูกที่ต้องนะครับไม่ใช่เรียกเรตติ้งอย่างเดียว นะครับ
เอฟ ซี ถามว่าถ้ามีเรื่องกันแล้วเขาท้าให้ยิง ถ้าเรายิงจะผิดไหมคะ
โอ้ยอย่าอย่างนี้โหน ผมเนี่ย สวัสดีครับขอโทษครับ ขอโทษครับแล้วก็พูดในใจว่าไอสัตว์ไม่เคยตายไอ้เหี้ยเดี๋ยวเถอะ เออขอโทษขอโทษครับขอโทษลูกขอโทษ มาอย่างเงี้ยนะ แล้วก็พูดในใจเราว่าไอ้เหี้ยไม่เคยตายมึงอายุเท่าไหร่ อีสัตว์เดี๋ยวก็กระทืบแม่งแต่พูดในใจไม่ผิด ไม่ผิดแต่ปากก็พูดออกไปก่อนขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับลูกวะ
พร้อมพร้อมเมื่อไหร่ได้
ครับ คือ ฆ่าคนเนี่ยง่าย แต่ฆ่าคนไม่ให้ติดคุกเนี่ยยาก เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปทำเลย กล้องหน้ารถเยอะแยะไปหมด กล้องหน้ารถเยอะแยะหมด ผมเองก็เมื่อก่อน ยังไม่เกษียณนะ ขับรถไปเออวันนี้อารมณ์ดีๆขับรถไปเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยสองครั้ง ไปที่ ดำเนินไปดูเรือ เรือ วิถีชนบทไปดูเรือ พอขับรถกลับมาขับมาเรื่อยๆไม่ได้เร็วแล้วครับ ไปเจอรถปิกอัพขับมาปาดจากซ้ายไปปูดไปเกาะกลางโอ้โหเบรกขาสั่นเลย ไอ้เราบีบแกแป้นบีบกลัวจะชนมัน มันย้อนเลนกลับมาไล่ตามผมอีก ไล่ตามผมก็เฮ้ยคนนี้ไล่ตามไหมผมก็ชิดขวา แล้วก็เตรียมปืนเขาไว้เพราะกะว่ามันต้องประกบทางซ้ายตอนนั้นยังเป็นผู้จัดการอยู่นะ แต่ขับรถไปเองไม่ได้มีคนขับรถ มันไปปอดเบรกผม เบรกข้างหน้าผม เอ้ยคนนี้มันยังไงวะเนี่ย เสร็จแล้ว มันลงรถมาเลย ลงรถมาเลยถือมีดมาเลย ถือมีดมาเลยฮะถือมีดมา ถือมีดปุ๊บก็ไม่เข้าท่าแล้ว ผมก็เลยถือปืนชาร์จเข้าไป บังคับมันยังไม่ได้ยิงอะบังคับ ให้ทิ้งมีด ผมเอาปืนกระแทกปากฟันร่วงหมดเลย มันคงจำผมได้ ไอ้แก่ ทำไมทำนิสัยอย่างนี้ อายุก็เท่าๆกูแล้ว นะครับ มึงรู้ไหมว่ามึงทำไมไม่ตายเนี่ย ตอนนั้นกล้องยังไม่มีเยอะนะกล้องหน้ารถยังไม่มีนะ ไม่ค่อยมีกล้องหน้ารถอ่ะ ถ้าผมทำอะไรคุณตายไปเนี่ยผมต้องยิงเด็ก ด้วยเพื่อไม่ให้มีพยานไง อย่าทำสันดานงี้นะมา คนแถวดำเนินหรือคนแถวไหนก็ไม่รู้นะแต่ผมก็ดูแจ้งความเปล่าผมจะได้ไปมอบตัว มันไม่แจ้งความใครก็จำได้มั้งฟันหน้าหลุดหมดปาก แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่แล้วอโหสิใจเย็นนะครับยกมือไหว้ขอโทษครับขอโทษครับมา อย่าไปคิดว่าเรา เหนือกว่าคนอื่นต้องคิดว่าคนอื่นเหนือกว่าเรา นะครับ ต้องคิดว่าคนอื่นเหนือกว่าเราอย่าไปแสดงความเก่งกาจเลยนะฮะกลับมาบ้านแล้วก็จบ จะทะเลาะใครโกรธใครเดี๋ยวนี้นอนตื่นเช้ามาก็ โอ้ยหายใจได้แขนขายังมีแรงผมก็ดีใจแล้วนะครับดีใจแล้ว อ่ะพูดถึงข้าราชการตำรวจหน่อยนะครับ เพิ่งผ่านฤดูการแต่งตั้งโยกย้ายเมื่อกี้ลูกน้องมาหาที่หน้าไร่เนี่ย ว่าโดนย้ายนายผมโดนย้าย โดนย้ายจากสวปโรงพักดีเลย ไปเป็นพนักงานสอบสวน เขาถือว่าภาษาตำรวจเขาถือว่าตกเกรดแต่ที่จริงผมมองว่างานสอบสวนเนี่ยเป็นงานที่มีความสำคัญมากนะตำรวจถ้าไม่มีอำนาจสอบสวนเนี่ยก็เหมือนกับ มีหน้าที่แค่จับกุมเขาอะไรเขา จับตามหมายศาลค้นตามหมายศาลเท่านั้นแหละจับตามหมายจับนะครับไม่มีอำนาจสอบสวนแต่นี่มีอำนาจสอบสวนก็ถือว่าเป็นงานที่สำคัญนะครับแต่ตำรวจมันไม่ชอบเป็นกันพนักงานสอบสวนเนี่ยเพราะว่า สำนวนมันเยอะ สำนักงานแห่ง ตำรวจแห่งชาติไม่ได้จัดอุปกรณ์อะไรให้เขาคอมพิวเตอร์ก็ไม่ได้ซื้อให้เครื่องปริ้นก็ไม่ได้ซื้อให้ กระดงกระดาษก็มีไม่พอสำนวนก็เยอะนะครับ และระเบียบกฎเกณฑ์อะไรเยอะแยะไปหมดเลย เด็กมันก็หนีกันฆ่าตัวตายกันเยอะนะครับ ผมก็เลย พูดให้กำลังใจน้องเขาว่า ก็ทีมึงไปเตะเขาเล่ามึงทำไมไม่คิดเล่า อกเขาอกเราทีมึงทีกู ลูกผู้ชายนักเลงอ่ะเวลารุ่งอย่าไปเหลิง เวลาลงอย่าไปท้อ นะครับก็ทีเรารุ่งเรืองแล้วทีเราไปเตะเขาเล่าพอเขามาเตะเราบ้างมันธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ เออไม่ใช่ลูกศิษย์ผมนี่หว่า ของผมนี่โดนเตะเข้ากรุไปสองครั้งก็ไม่ท้อโดนย้ายกระเด็นภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงก็อย่าไปท้อ คิดบวกอะไรก็ดีงั้นถ้าผมไม่โดนย้ายยี่สิบสี่ชั่วโมงผมจะได้มาอยู่กาญบุรีเหรอ นะผมจะได้มีโอกาสไปทำไร่ทำสวนยางเหรอ ก็คิดบวกนะครับคิดบวกให้คิดบวกนะฮะท้อไม่ใช่ลูกน้องผมอะคลางเป็นหมานี่ไม่ใช่ลูกน้องผมอะ ลูกน้องผมเนี่ยมันต้องเสือ เสือมันต้องกลืนเลือด เสือมันต้องกลืนเลือดไม่เห่าร้องเป็นหมา นะครับมันต้องสู้ นะครับท้อใจจะลาออกไม่ต้องไปท้อใจเป็นไปเถอะไอ้หาสอบเข้าแม่งก็ทั้งยาก ช่วยชาวบ้านไปมีความสุขนะครับมีความสุขกับการช่วยชาวบ้านไป นะครับ ดูกันนะครับ หกโมงเย็น
มีงานสะพานต่อได้ด้วยค่ะ
ก็คือไปดูบอล
แล้วก็นายกมาต่อด้วยค่ะ
ดูบอลหกโมงเย็นเสร็จก็เดินแถซ้ายไปหน่อยเข้างานสะพานข้ามแม่น้ำแควเลยมีงานตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่สิบเจ็ด
เราไปเที่ยวงาน ไม่จำเป็นหรอก
ใช่
นะครับ
นายกเศรษฐามาเปิดงานวันนี้ค่ะ
อ๋ออืม
เมื่อคืนไปเดินมาแล้ว
ก็ดีฮะถือว่า one stop service ไปไปงานเดียวก็ได้ได้ได้สองเลยเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนะ เชิญครับสวัสดีครับ เขาเรียกอย่าไปให้สังคมมาบีบบังคับเรา social control มันทำให้อึดอัด
อึดอัดจริงๆนะ
ตัวเราก็คือตัวเรา
อึดอัด
แต่งยังไงก็แต่งอย่างนั้นนะครับแต่งยังไงก็แต่งอย่างนั้น มาไม่ใส่มันไปเลยถุงเท้า
ง่ายดี
มันสบายดีเพราะรองเท้าแบบนี้ เขาไม่ใส่ถุงเท้ากันถ้าใส่ถุงเท้าเชยอีก
<laughs>
ผมชอบคือไม่ต้องซักถุงเท้าไม่ต้องเปลืองถุงเท้า
สบายสบาย
ครับผม <laughs> เออ
คุณอาครับอาหารนี้ใช้แม่ครัวที่ไหนคะทำไมอร่อย
แม่ครัวพะเยา
ใช่ครับ
พะเยา
จังหวัดพะเยา
แม่ครัวพะเยาพ่อครัว ลำพูน
เน้นอาหารเหนือใช่ไหมคะ
เป็นอาหารเหนือ
อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ
ครับเครื่องปรุงเขาส่งมาจากที่เชียงราย
ไส้อั่วอร่อยมาก
เครื่องปรุงส่งมาจากเชียงรายไงมา
ไส้อั่วอร่อย
ดอกงงดอกงิ้วอะไรเงี้ยจะเด่นไปทางอาหารเหนือ
ฮะ
ทางอาหารเหนือมา
เกมสั่งเหรอ
แล้วก็อาหาร
เฮ้ยเราสั่งแล้วเหรอ
ผมติผมนี่จะเป็นคนติ เฮ้ยอันนี้แข็งไปอันนี้อ่อนไปอะไรเงี้ยก็ปรับปรุงไปเรื่อยอะไรเรื่อย เดิมไม่ได้ทำขายแล้วครับทำไว้กินให้ผมกิน
แสดงว่าคุณอาชอบเมนูนี้
ใช่ มันได้กินผักนะ ไม่นั้นเราไม่ได้กินผักนะ เราได้กินผักนะ น้ำพริกหนุ่มกับผักอะไรเงี้ย คืออะไรก็ได้น้ำบูดูทางใต้ผมก็ชอบน้ำพริกกะปิก็ชอบ ร้านก็ส่วนใหญ่ก็จะไปเข้าร้านชาวใต้เพราะเขาแถมน้ำพริกกะปิไง แล้วผักเขาไม่อั้นนะร้านขนมจีนอะไรแถมน้ำพริกกะปิอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
มันได้กินผักเราเป็นคนคนจีนด้วยไม่ค่อยได้กินผัก
เมื่อเมื่อกี้ก็แวะซื้อน้ำพริกใต้มาจากในตลาด
อากงอาม่าผมเนี่ยบอกว่า คนจนท่านะกินผักเหมือนวัวเหมือนควาย คนมีตังต้องกินหมูเห็ดเป็ดไก่ไอเราก็กินแต่หมูแต่เห็ดเป็ดไก่นะครับพอโตขึ้นฮะ โอ้ อากงแซ่โคอาม่าแซ่สีตึงนั่งอะสิ แต่ตอนเด็กๆเนี่ยใครก็เรียกไอ้เจ๊กถ้าเรียกเจ๊กโดดต่อยม่านเลยมา โกรธมากเลยใครเรียกไอ้เจ๊กอย่างเงี้ยนะ เพื่อนมันชอบแซวไงไอ้เจ๊ก เรียกเจ๊กก็ต่อยเลยก็ก็หาว่าเราเป็นเด็กก้าวร้าวตั้งแต่ประถมเลย ก็มาเรียกเจ๊กถ้าบอกคนจีนไม่เป็นไร ถ้าบอกเฮ้ยนี่เชื้อจีนไม่เป็นไรแต่ถ้าบอกเจ๊กนี่มันเหมือนกับ
มันเจ็บปวด
เหมือนเหมือนมันเจ็บปวด
อร่อย
และเกลียดตำรวจนะตำรวจมาเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าเขาจะมาจับอากงผมหรือเปล่ากับอาม่าผมหรือเปล่าจะมาตรวจใบต่างด้าว เมื่อก่อนเนี่ยคนจีนเข้ามาอยู่ประเทศไทยเนี่ยต้องไปเสียภาษีเสียใบต่างด้าวที่โรงพัก
นี่ก็นี่นี่เส้นเส้นตังฮะ
ใช่ไหม คือคนจีนเนี่ยเข้ามาเนี่ย เหมือนกับตำรวจก็จะมาตรวจมีใบต่างด้าวเปล่าไม่มีใบต่างด้าวก็จะปรับ
ใช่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  สัมภาสามิตสัมภาสามิต
ปรับ ไอ้สรรพสามิตไม่ไม่ไม่มาจับนะสรรพสามิตจับเล่าแต่ตำรวจเนี่ยจะมาจับใบต่างด้าว จะมาจับใบต่างด้าวไม่มีใบต่างด้าวก็จะเอาไปเปรียบเทียบปรับที่โรงพักก็ไม่ได้ไปก็ขอไก่สองตัวเหล้าขวดหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับก็เกลียดตำรวจมาตั้งแต่เล็กเลย นะครับเราก็คิดว่าวันหนึ่งถ้าเรามาเป็นตำรวจเนี่ยทำให้ชาวบ้านเขารักดีกว่า อะไร ผิดบ้างอะไรบ้างเนี่ย คนจีนเขาอยู่บ้านนอกชนบทกว่าจะมาต่อใบต่างด้าวปีหนึ่งมาต่อครั้งหนึ่งบางทีก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้มาต่อ ก็เก็บไปทิ้งสิบปีเลยก็ไม่ได้นะต้องให้ไปต่อปีต่อปีอะไรอย่างนั้นนะฮะมา ให้เก็บปีต่อปีอย่างเงี้ยฮะ
คุณอาค่ะเมื่อวานที่
ระดับจังหวัดระดับประเทศอะไรเงี้ยแล้วก็ ส่งเสริมให้ชาวบ้านทำมาหากินทำไม้ตะพดกันอะไรกันแต่นี้เขาเก่งฝัง เหรียญ เหรียญหนึ่งเจ็ดเหรียญเหรียญบาทปีหนึ่งเจ็ดเนี่ย
มีนัยยะอะไรไหม
หนึ่งเจ็ดเนี่ยเป็นรูปตราครุฑ ด้านหนึ่งเนี่ยเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกด้านหนึ่งเป็นตราครุฑครุฑขากลางครุฑจับเหยื่อ ครุฑที่มีอำนาจที่จะจิกเหยื่อเหมือนพญาอินทรีครุฑบางทีก็ขางุ้มบางทีก็ขากลางอย่างเงี้ยนะครับแต่นี้พวกพรานป่าเนี่ยกับคนเที่ยวป่าเนี่ย เขาจะเอาเหรียญเหรียญบาทเหรียญบาทตราครุฑปีหนึ่งเจ็ด ปีหนึ่งเจ็ดเท่านั้นนะ
ปีอื่นไม่ทำแล้ว
ไม่มี ปีอื่นมันก็เขาไม่นิยมกันไง นะครับเขาจะนิยมปีหนึ่งเจ็ด เหรียญหนึ่งก็ ขายกันหลายบาทนะไม่รู้ ตอนนี้ ผมเองเนี่ยก็ไม่มีความรู้เรื่องเหรียญบาทตราครุฑปีหนึ่งเจ็ดแล้วครับแต่ว่า สมัยผมไปเป็นสารวัตรที่ด่านมะขามเตี้ยปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ย ต้นไทรกับต้นตะเคียนเนี่ยไม่มีคนกล้าโค่นนะ ต้นไทรใหญ่ๆต้นโพใหญ่ๆเนี่ยต้นตะเคียนใหญ่ๆเนี่ย ตอนนี้ไม้ตะเคียนเนี่ยเขาต้องทำเรือประมงนะ เรือแถวแม่กลองสมุทรสาครสมุทรสงครามเนี่ยเขาจะสั่งไม้ตะเคียนสั่งกับพวกปางไม้นะ ไม่ใช่ผมอะผมเวลาไปก็ ชอบไปเที่ยวป่านะผ่านโกะนะครับไม่ใช่ระพินใบวันนะผ่านโกะคือชอบนอนป่าอาทิตย์หนึ่งก็ต้องสองวันนะเสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปแหละนะ ไปก็ไปรู้จักพวกปางไม้พวกเลื่อยไม้เนี่ยไม้สัมปทานถูกต้องนะครับในพม่า เลยกลัวหรอกได้เหรียญบาทตาคุดเนี่ยเขาเก็บไว้เยอะเลย เหรียญบาทตาคุดเนี่ยเขาก็ไปที่ต้นตะเคียนเนี่ย แล้วเอาตาคุดแปะเข้าไปแล้วก็ตอกปักเข้าไปแล้วก็โค่น
โอ้
บอกผีนางตะเคียนหนีหมด ผีอยู่กับต้นไทรต้นไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะมา เป็นความเชื่อของชาวป่าพรานนะครับเมื่อวานพอผู้ใหญ่เอา นะครับชอบใจแล้วก็ เอามีเหรียญตาคุดนี่กำลังไปหาใบตองแห้งมาขัด ขัดลงมันไม่เอาแลกเกอร์ลงอะไรลงนะ ต้องใช้ใบตองแห้งถูไม้ไง ไม้เข็งไงที่เขามาทำค้อนน่ะ รุ่นหนูไม่รู้เรื่องเลยอีหนูไม่รู้เรื่องหรอกหมาเนี่ยเออ เขาก็จะเอาใบตองแห้งเหมือนกับรุ่น
ปูพื้นนะคะ
ถูพื้นเนี่ยก็ต้องกาบมะพร้าวแห้งๆใบตองวางกาบมะพร้าวแห้งๆถูลงน้ำมันให้พื้นมันๆไงมาเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ บางคนก็ไอ้นี่ฮะไอ้ไอ้มะพร้าวที่เราคั้นแล้วก็เอาห่อผ้าขาวอะ
ห่อผ้าขาว
ถูอันนี้เรื่องจริง
อย่างนี้นะ หนูอีหนูรุ่นหนูเนี่ยรุ่นผมเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย เวลาเดือนเมษาสงกรานต์เนี่ย
คุณไง นุ่งนุ่งโจงกระเบนเขาก็นั่นแล้วกระโปรงนั่นเขาก็ถูพื้น
เขาเล่นกัน เดือนนึงนะ
เออใบตองเนี่ย
ใช่มันปิดเทอมไงเดือนนึงเขาเรียกตรุษ เรียกตรุษ ตรุษสงกรานต์ยังไม่สงกรานต์เนี่ยตรุษ ไอ้หนุ่มๆหมู่บ้านนี้มีสิบคนอะไรก็จะไปหมู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ไปหมู่บ้าน สามง่าม ก็ไปกันเดินกันนั่งจนก็เดินมีฐานะหน่อยก็ปั่นจักรยานไปกัน ที่สามง่ามเขาจะมีพวกกลุ่มสาวๆสาวๆก็จะมารอที่วัดไอ้หนุ่มนี่ก็มาโยนลูกช่วงกันอะไรกันโยนลูกช่วงรู้จักลูกช่วงไหมเอาผ้ามัดเป็นหัวนะโยนกันไปโยนกันมาอย่างเงี้ยนะ พอเย็นเข้าก็ไปกินข้าว แดกข้าวฟรีสาวๆก็พาเชิญไปแล้วแต่เขาจะเอาลูกช่วงไอ้สาวเหล่ผู้ชายคนไหนก็กว้างใส่ลูกช่วงใส่คนนั้นนะ พอกว้างใส่ไอ้หนุ่มนี่รูปหล่อหน่อยนะไอ้สาวนี่กว้างลูกช่วงใส่มึงปึ๊กนะบางทีมันอาจจะกว้างไอ้หล่อเสือกไปเจอไอ้เหล่เขาปั้งก็ ก็ซวยเลยต้องเอาไอ้เหล่ไปที่บ้านนะฮะไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงข้าวมื้อหนึ่งนะครับ ไอ้หนุ่มขึ้นไปบนบ้านเนี่ย สิ่งแรกที่ดูเนี่ย ไอ้สาวเนี่ยเขาจะต้องยกขันน้ำมาให้กินก่อน ก็จะดูขันน้ำขันน้ำจะเป็นขันอลูมิเนียม ขันอลูมิเนียม ต้องขาวเงาวับไม่มีดอกนะ
ใช่ใช่
อ่าเจ๋งป่ะ
จริงจริง
อ่าแต่ถ้าเนี่ยคนรุ่นเดียวกันคุยกันรู้เรื่อง คือถ้าเกิดขันดำเลยนะ
เออ
กินข้าวไม่ลงแล้วมึงหาผัวไม่ได้กันแล้วกันบ้านเนี่ย
เวลาตักน้ำขึ้นมาไม่ให้น้ำก่อนเลยนะให้กลิ้งเลยนะ
นะ ใช่ อ่าใช่ใช่
ให้ขัดกันท่าน้ำนี่อยู่สุพรรณอยู่สุพรรณ
อ่า เนี่ยคนรุ่นเดียวกัน แล้วฝาโอ่งเนี่ยนะฝาโอ่งเนี่ยต้องขาววุบเลยขัดเนี่ย
ไม่หมายถึง เออ ใช่ใช่ใช่
ไอ้สบู่สไลด์อ่ะ
สบู่กด
เขาเรียกสบู่กดแหมเรียกให้ทันสมัยหน่อยสิ
เออ
สบู่สีเหลืองๆฮะสีเหลืองๆก้อนสี่เหลี่ยมอ่ะคนรุ่นผมเนี่ยเขาจะเรียกสบู่กรด
เออ เออ
แล้วจะมีฝอยขัดหม้อ
เออ
ก็ต้องเอาฝอยขัดหม้อเนี่ยไปถู
พันกันพันกัน
สบู่กดหน่อย แล้วก็วน นะครับวนวนครั้งแรกก็แรงหน่อย มึงอย่าเสือกขัดแรงนักนะเดี๋ยวฝาหม้อทะลุมาเนี่ยต้องค่อยๆเบาๆขัดเนี่ยนะแล้วก็หาฝอยขัดหม้อที่มันเก่าแล้วอ่ะที่
เออใช่ใช่ใช่
มันความคมมีน้อยอ่ะนั่นเข้าไปนะครับเสร็จแล้วต้องเช็ดด้วยผ้าขาวบางขาวนี่ให้แห้งสนิทเพื่อไม่ให้
ใช่ใช่
น้ำมาเกาะเป็นดอกสาวๆเนี่ยเขาก็จะสอน
ใช่ เออ
บ้านไหนเข้าไปแล้วโอ้ยฝาโอ่งขาววับเลย
เรื่องจริงเรื่องจริง
เลเป็นดูในห้องครัวฝาหม้อก้นกระทะไม่ดำขันน้ำมาเนี่ยนะฮะ
เรื่องจริงเออเรื่องจริง
แต่ก็ไม่มีการจีบกันว่าใครเป็นเจ้าของนะ วันรุ่งขึ้นก็ไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง ไปหมู่บ้านหนึ่งไปอย่างเงี้ยวนกันเล่นกันเป็นเดือนครับ
เมื่อก่อนทาน้ำไง
เล่นกันเป็นเดือน
นั่งขัด
เล่นกันเป็นเดือนนะครับ
ขัด
แต่
กิ้งดู
บางทีนะ ไอ้หมู่บ้านนั้นไปแล้วนะ
มันเป็น อะไรเป็นดอกๆมันไม่ยอมหรอก
เจอเจ้าถิ่น
ขัดหน่อยเราเคย
เจอเจ้าถิ่นแต่มันก็ไม่มีไล่ตีไล่แทงไล่ฟันกันแบบสมัยนี้นะ
ขัดเออ
มันปล่อยลมยางฮะลมยางรถจักรยานเนี่ยไปเนี่ย <laughs> ปล่อยลมยางรถจักรยานนะ แต่มันก็ไม่ถึงกับ เอาตะปูมาแทงนะ ปล่อยลมยางแล้วก็แย่เลยนะ ก็เป็นความสุขของคนแก่สมัยก่อนนะครับมา คนแก่สมัยก่อนไม่มีโอกาสได้เจอได้จีบกันเลยครับ ไปทำบุญก็ต้องนั่งห่างกันเนอะมองด้วยหางตาเนี่ยชะเง้อไปว่ามาหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะมา <laughs> รุ่นก่อนนะแต่รุ่นนี้แหมมันเก็บสแปร์ตั้งแต่เรียนมัธยมเลยเว้ยมาเนี่ย <laughs> ไอ้เจ้าสาวเก็บสแปร์ไอ้ผู้ชายแล้วนะ
แล้วไอ้นี่ล่ะฮะ
นะ
ท่านไอ้ที่ไปเลยไปพอไปถึงบ้านผู้หญิงก็ผิวปากสามสามครั้งก็ใช่กูแน่ละเออลงมาเนี่ยมีนะ
อันไหนที่ไหนฮะ
ก็ที่สุพรรณไงอย่างสมมติไปบ้านสาวเนี่ยก็ผิวปากวิววิววิวสามครั้งผู้หญิงรู้ผู้หญิงลงมา
อ่า โอ้
เพื่อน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 นักเรียน
เพื่อนใช่ไหม
เพื่อนนักเรียน เพื่อนนักเรียน
โอ้ถ้าผิวปาก
เออ
แม่ถ้ามานี่ก็
ถ้าสามครั้งก็เป็นเขา
หล่อไอ้เหล่มันเสือกผิวเสียงดีเข้าแล้วมาเนี่ยนะ
ไม่ไม่นัดกันแล้วไงถ้าสามครั้งเอออย่าง
นัดกันแล้วใช่ไหม
ผู้หญิงรู้แล้วลงมาเพราะว่าขึ้นบ้านแล้วนี่มันต้องลงบันไดมา
เออ เออ เออ
เพื่อนจริงๆที่สุพรรณอ่ะ
เออ เออ
เพื่อนนักเรียนอ่ะผิวสาสาม
ถ้ามีลูกก็ต้องเรียกอีผิวเลยเด้
ปรากฏว่าไม่ใช่แฟนละเลิกกันไปแล้ว
ถ้าอย่างนี้คุณอาถ้าเขาให้ซอฟต์พาวเวอร์สงกรานต์หนึ่งเดือนท่านว่าไงอะคะ
โอ้โหผมไม่เข้าใจหลักซอฟต์พาวเวอร์ผมอย่างนี้นะ ผมเป็นคนไทย ผมเป็นข้าราชการไทย ถึงแม้ว่าจะจบปริญญาตรีปริญญาโท นะครับผมพูดได้ภาษาอังกฤษ แต่ผมพูดภาษาไทย ไปประชุมต่างประเทศไม่รู้กี่ประเทศผมไม่เคยพูดภาษาอังกฤษเลย เจอฝรั่งจะ Hey nice to meet you มาโนสวัสดีครับยินดีได้รู้จักคุณ
เออ
มันก็ไอ้เฮียนี่พูดอะไรวะนะผมก็ใส่ภาษาไทยเลย มันก็เลยบอกเอ้ย เจอผมนี่ต้องมีล่ามประกบ ปัญหาของมันไม่ใช่ปัญหาของผม
อืม
คือผมมองอย่างนี้ครับ อะไรที่เราจะไปค้าขายเนี่ยถ้าเป็นทูตพาณิชย์อะไรท่านต้องเก่งภาษาอังกฤษเข้าไปพูดเขาเพราะเราจะไปค้าขายเขาแต่ผมเป็นข้าราชการ เป็นผู้บัญชาการสันติบาลเป็นผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติด
เชิง
เขาต้องมาอาศัยเรา ในการที่จะยันยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านไม่ให้เข้าผ่านประเทศไทยไหลไปประเทศเขา
อาศัย เออก็มาเล่ากัน
เพราะนั้นถ้ามาหาผมท่านก็ต้องเอาล่ามมาด้วย
จริงในเชิงเนี่ย
นะครับมาเจอผมเจอผมก็ยกมือไหว้สวัสดีครับ
อย่างบางทีสมัยก่อน ก็ไม่มีคนบ้านต้องลง
ยินดีได้รู้จักนะเดี๋ยวเรามาทำงานร่วมกัน นะฮะเขาก็มีความเกรงใจเรา กับประเทศหนึ่งเป็นมหาอำนาจเลยนะครับเขาก็มีทุนมาให้ประเทศไทย ผมก็บอกว่าท่านไม่ต้องเอาเงินมาให้ข้าราชการตำรวจผมอะ ประเทศไทยถึงแม้จะเป็นประเทศเล็กและยากจนแต่มีความจริงใจจะทำงานร่วมกับคุณ คุณไม่ต้องมาให้ผมนะครับเพราะว่าเงินที่คุณให้ผมเนี่ยกับลูกน้องผมเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยน้อยกว่าที่ผมให้ลูกน้องผมเดือนเดียวผมขู่ไปอย่างนี้แม่นเลยให้มากขึ้นเออ นะฮะและเราก็คบกันเป็นเพื่อนเขาก็ให้เกียรติเราแม้นั้นเขาก็มองเราเป็น ประเทศที่ล้าหลังนะผม ไม่รู้ผมเป็นคนโตมาตั้งแต่รุ่นผมเนี่ยเดินเดินขบวน เดินขบวน เดินขบวนประท้วงต่างประเทศนะแล้วก็ชั่วโมงภาษาอังกฤษไม่เรียนนะ ชั่วโมงภาษาอังกฤษไม่เรียนนะฮะถือว่าประเทศไทยตั้งมาเป็นประเทศเนี่ยก่อนประเทศเขาอีกนะครับทำไมต้องไปใช้ภาษาเขาอะ ทำไมมึงไม่มาหัดเรียนภาษาไทยบ้างอะ
แบบในหลวงนะที่ว่าไปโดนประเทศไหนโหอ่ะพอท่านพูดว่าอารยธรรมเมืองไทยไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นแบบนี้ไง
ครับ
ที่ท่านไปประเทศอะไรแล้วพวกนักศึกษา โอ้ท่านอะไรไม่ให้เกียรติท่านนะท่านก็
ไม่รู้ฮะมาคือผมมองว่าไม่รู้เป็นคนอย่างเงี้ย เวลาไปประชุมก็เหมือนกันก็จะมี มี บางท่านเนี่ยเขาจบมาจากต่างประเทศครับพูดภาษาอังกฤษคำไทยคำผมก็ยกมือขออนุญาตครับประชุมที่ประเทศไทยขออนุญาต ใช้ภาษาไทยด้วยเพราะที่ท่านพูดเนี่ยผมฟังไม่รู้เรื่อง ที่จริงฟังรู้เรื่องแต่กวนตีนเข้าไปงั้นแหละ นะฮะคือบางทีเขาก็ติดนะบางคำมันทับศัพท์ไง ถ้าเซเว่นอีเลฟเว่นมันก็ไม่หลบไม่ได้อะไรหลบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ผมไม่ได้ไปผมพยายามจะใช้วัฒนธรรมไทยเท่านั้นเอง เท่าที่เราทำได้นะครับมาผมก็เคยไปแนะนำผู้หลักผู้ใหญ่เวลาฝรั่งมาเนี่ยเขาก็จะด้วยความเคยชินเขาจะ shake hand เราเรายกมือไหว้ก่อนเลยมันก็งงรีบยกมือไหว้ตามทีเราไปนิวซีแลนด์ยังต้องเอาจมูกไปดุนกับมันเลย ฮะ ใช่ป่ะ อ้าวเคยไหมพอเจอกันก็ต้องเอาจมูกไปดุนหน้าผากไปแตะกันอย่างเงี้ยนะมาประเทศไทยเราก็มีบางประเทศก็ต้องตบอกเงี้ยมาเขาก็จะได้รู้วัฒนธรรมเรามาเขาจะเขาก็ต้องมีความเตรียมเขาต้องเตรียมตัวนะฮะแต่ว่า ถ้าเราจะต้องไปง้อเขาต้องไปพึ่งพาเขาก็ใช้ภาษาอังกฤษ ลูกเต้าผมก็เก่งภาษาทุกคน แต่ผมรุ่นผมปล่อยให้ตายไปเถอะมันมีความคิดอย่างเงี้ยนะครับมันก็แก้ไม่ได้แล้วนะครับมา ลูกชายคนโตก็จบปริญญาโทปริญญาเอกที่อเมริกานะครับคนสองก็อังกฤษจบโทอังกฤษสองใบคนสามก็ จบโทคนสี่ก็ ไปจบโทอังกฤษ คือจบโทกันอะไรอย่างเงี้ยให้เก่งภาษาต่างประเทศนะครับเพราะเด็กรุ่นใหม่มันไม่ใช่รุ่นเราแล้วนะ
ใช่
รุ่นเราเนี่ยไอ้รุ่นไปดูขันน้ำต้องขัดด้วยฝอยขัดหม้อสบู่กรดเนี่ยนะครับที่ผมเรียกซันไลเนี่ยอีโนหนูไม่รู้หรอกคือ สบู่กรดเนี่ยมันจะราคาถูกหน่อยสีเหลืองๆไม่มียี่ห้อหวัดดีลูกโชคดีหนูโชคดี มันไม่มียี่ห้อ เขาก็เรียกสบู่กรด สบู่กรดเขาไม่เอามาอาบน้ำแต่ถ้าจะเกรดดีขึ้นหน่อยอะ ขึ้นมาซันไล
อะไร
ซันไลเนี่ยก็คือสบู่กรดเนี่ยสีเหลืองแต่มียี่ห้อขึ้นมา ยี่ห้อซันไล
ยี่ห้อสันไล
ไม่ใช่จังไรนะ
สันไล
ซันไล แล้ว พอไปผสมน้ำหอมเข้าไปหน่อยหนึ่ง ตั้งยี่ห้อว่าตรานกแก้ว ตรานกแก้วห่อด้วยกระดาษสีเขียวนะมีหัวนกแก้วโอ้โหมึงเอ้ยใคร ใครฟอกสบู่ตานกแก้วมาเนี่ยมันเดินผ่านเนี่ยหอมเลยนะมาเนี่ยนะ นี่ถือว่าลูกผู้ดีมีเงินนะเว้ยสบู่ตานกแก้วถ้ารองเท้า